3 วิธีดูเพชรแท้เพชรเทียม ให้คุณดูเพชรเป็นอย่างมืออาชีพทันที วิธีดูเพชรแท้หรือเพชรเทียมนั้นง่ายนิดเดียว แต่สิ่งที่ยากกว่านั้นคือดูให้ขาดว่าเพชรแท้เม็ดนั้นสวยแค่ไหนต่างหาก หลายคนคงจะเคยอยากรู้ วิธีดูเพชรแท้ว่าจริงๆแล้วเพชรแท้ดูอย่างไร แต่ในชีวิตจริงก็ไม่มีใครชอบการโดนหลอก ก็ยังมีลูกค้าบางรายที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าตัวเอง โดยการนำเพชรปลอมมาขายให้กับลูกค้าในราคาที่ถูก แต่บอกว่าเป็นเพชรแท้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะซื้อเพชรควรจะศึกษาให้ดีก่อนว่าควรจะซื้อที่ไหนดี โดยจะแบ่งวิธีการดูเพชรแท้ให้ทราบง่ายๆเป็น 3 กรณี กรณีที่ 1 เพชรเม็ดใหญ่ ที่มีน้ำหนักเกิน 18 ตัง กรณีที่ 2 เพชรเม็ดเล็ก ที่เป็นเพชรร่วงยังไม่ได้ใส่ตัวเรือน และกรณีที่ 3 เพชรที่ฝังอยู่ในตัวเรือนเครื่องประดับแล้วเพชรเม็ดใหญ่
1
ในการเลือกซื้อเพชรเม็ดใหญ่ที่มีราคาสูง ถือว่าเป็น High Engagement Purchase ที่จะต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ บางทีอาจจะเป็นวันจนถึงหลายสัปดาห์ เพราะฉะนั้นผู้ค้าที่ดีควรจะให้เวลาคุณในการตัดสินใจ ไม่ควรเร่งรัดให้คุณซื้อในทันที ส่วนการดูว่าเป็นเพชรแท้หรือเปล่านั้นง่ายนิดเดียว เพราะเพชรแท้สมัยนี้ส่วนใหญ่ ถ้ามีน้ำหนักเกิน 30 ตังค์ก็มักจะมีใบเซอร์จากสถาบันติดมาด้วย เพียงแค่รู้ว่าเพชรเม็ดนั้นมีใบเซอร์ ก็สามารถที่จะใช้วิธีที่จะแนะนำง่ายๆ เพียง 2 ขั้นตอนเท่านั้น ก่อนที่คุณจะซื้อให้คุณถามทางร้านเลยว่ามีใบเซอร์มาให้หรือเปล่า ร้านเพชรทั่วไปควรจะสามารถหาใบเซอร์ที่มาจากสถาบันที่น่าเชื่อถือได้ เช่น GIA HRD IGI มาให้คุณ เนื่องจากสถาบันเหล่านี้มีชื่อเสียงดีอันดับต้นๆ และเป็นที่ยอมรับในวงการ ต้องเช็คให้แน่ใจว่าใบเซอร์นั้นเป็นของแลบจริงๆ ไม่ใช่เป็นเพียงใบเซอร์ที่ทางร้านออกให้เพียงอย่างเดียว เพราะร้านมักจะออกใบเซอร์ด้วยตัวเอง โดยแจ้งว่าเป็นเพชรคุณภาพสูงกว่าความเป็นจริงเพื่อเพิ่มมูลค่า สำหรับการดูเพชรที่มีใบเซอร์ GIA จะแนะนำให้ลองนำกล้องขยาย 10 เท่าส่องตรงที่ขอบเพชรเพื่อหาเลเซอร์ Inscription 10 หลัก ซึ่งจะสลักอยู่มุมใดมุมหนึ่งของเพชร โดยที่เลขนั้นจะต้องตรงกับเลขของใบเซอร์ที่ถืออยู่ เพื่อให้มั่นใจว่าตรงกันจริง วิธีดูเพชรแบบนี้อาจจะง่ายสำหรับเพชรที่ฝังแบบหนามเตย คือเพชรที่ชูออกมาจากตัวเรือนแหวน เมื่อส่องเข้าไปจะเห็นเลขได้ไม่ยาก แต่ถ้าเป็นเพชรแบบฝังสอดหรือขอบไปอยู่ด้านใน ก็จะไม่สามารถดูได้ 2. วิธีการดูเพชรเม็ดเล็ก สำหรับการดูเพชรเม็ดเล็กไซส์ 1-2 ตัง อาจจะยากสักหน่อยสำหรับคนทั่วไป เพราะแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญเองยังต้องใช้สมาธิในการเพ่งดูด้วยกล้องกำลังขยาย 10 เท่า เพราะฉะนั้นจะแนะนำวิธีที่เป็น Common Sense ง่ายๆ ผสานกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี เพื่อดูว่าเพชรเม็ดเล็กนั้นแท้หรือเทียม 1. วางเพชรบนหมึกปากกาลูกลื่นหรือ Dot Test วิธีนี้ถือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการทดสอบ เพียงแค่คุณวาดจุดลงบนกระดาษสีขาวด้วยปากกาลูกลื่นหมึกสีน้ำเงิน จากนั้นให้คุณทำการพลิกตัวเพชรให้หน้าเพชรคว่ำไปบนจุด เพชรแท้ที่เป็นธรรมชาติจะมีเหลี่ยมทั้งหมด 58 หน้า สำหรับเพชรกลมจะทำให้หมึกถูกสะท้อนไปทั่วทุกทิศ คุณจะไม่สามารถมองเห็นจุดนั้นได้เลย แต่ในกรณีเพชรเทียมหรือคิวบิกเซอร์โคเนีย คุณจะสามารถมองเห็นสีหมึกลอดออกมาได้อย่างชัดเจน ราวกับวางเศษแก้วทับลงไปเฉยๆ 2. การชั่งน้ำหนักหรือ Precision Test ถ้าคุณมีโอกาสเข้าไปในร้านเพชร อาจจะลองขอให้เขาช่วยชั่งน้ำหนักดูก็ได้ ซึ่งการชั่งน้ำหนักจะทำให้คุณทราบได้คร่าวๆว่าเพชรนั้นเป็นของแท้หรือเทียม เพชร 1 กะรัตมีน้ำหนักประมาณ 0.2 กรัม แต่ถ้าเป็น CZ 1 กะรัตจะมีน้ำหนักประมาณ 2 เท่าของเพชรแท้ คือประมาณ 0.4 กรัม วิธีนี้ไม่ได้เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการดูเพชรแท้ ถ้าเพชรของคุณไม่ได้มีน้ำหนัก 1 กะรัตเป๊ะๆ หรือกรณีที่คุณไม่แน่ใจว่าเพชรของคุณน้ำหนักเท่าไหร่ 3. เครื่องทดสอบเพชรหรือ Diamond Tester น้อยคนที่จะมีโอกาสเข้าถึงเครื่องทดสอบเพชรได้ หากไม่ได้อยู่ในวงการ แต่เครื่องมือนี้ถือเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือได้ในการทดสอบเพชรแท้ เครื่องทดสอบเพชรสมัยก่อนจะวัดการนำกระแสไฟฟ้า และสภาพนำความร้อนของเพชร แต่ถ้าเป็นเครื่องระดับสูงหน่อย จะสามารถวัดการสะท้อนแสงได้ด้วย และหากมีโอกาสควรจะทดสอบทั้งเครื่องนำกระแสไฟฟ้าและนำความร้อน เพราะถ้าเป็นเพชรปลอมมอนซาไนท์จะมีสภาพนำความร้อนเหมือนเพชรแท้ แต่จะแตกต่างเรื่องการนำกระแสไฟฟ้า วิธีการดูเพชรที่อยู่ในตัวเรือน การดูเพชรแท้ที่อยู่ในตัวเรือน อาจจะยากสักหน่อย ถ้าจะใช้วิธีที่ได้กล่าวในเบื้องต้น เราจะมาสอนวิธีที่ง่ายกว่านั้นที่อาจจะต้องอาศัยประสบการณ์ล้วนๆในการมอง ซึ่งถ้าคุณได้มีโอกาสดูเพชรบ่อยๆ ก็จะทราบได้ไม่ยาก วิธีที่ 1 ดูรอยขีดข่วน ก่อนอื่นต้องขออนุญาตเตือนก่อนว่า ไม่ควรนำเพชรไปขูดกับอะไรทั้งสิ้น ถ้าคุณไม่อยากให้เพชรของคุณนั้นเสียหายโดยไม่จำเป็น ไม่ว่าเครื่องประดับคุณจะเป็นเพชรแท้หรือเพชรเทียมก็ตาม ถ้าคุณมีเครื่องประดับเพชรเก่าๆที่เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า ให้คุณลองนำมาดูเนื้อของเพชรว่ามีรอยขีดข่วนหรือเปล่า เพราะถ้าเป็นสีแซดที่ได้รับการสวมใส่ประจำ จะมีรอยขีดข่วนให้เห็นอย่างแน่นอน แต่ถ้าเป็นเพชรแท้จะไม่มีรอย เนื่องจากเพชรเป็นวัสดุที่แข็งที่สุดตามหลักวิทยาศาสตร์ จึงเกิดเป็นสุภาษิตที่ว่าเพชรตัดเพชร เพราะมีวิธีเดียวที่จะทำให้เพชรเป็นรอยได้ คือการนำเพชรอีกเม็ดมาตัดนั่นเอง 2. การเป่าลมหายใจ เพชรแท้จะมีคุณสมบัตินำความร้อนที่ดี เพราะฉะนั้นหากลองเป่าลมหายใจใส่เพชรเหมือนกับที่ทำใส่กระจก เพชรแท้จะขุ่นมัวเพียงครู่เดียว แล้วจะมีสีใสเหมือนเดิมในทันที แต่เนื่องจากมอนซาไนต์ก็มีคุณสมบัตินำความร้อนคล้ายๆกับเพชรแท้ วิธีนี้จึงไม่ถือเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการทดสอบ 3. การส่องกล้องด้วยกำลังขยาย 10 เท่า วิธีที่ดีที่สุดที่ผู้เชี่ยวชาญใช้กันมาเป็นเวลานานก็คือการส่องเพชรด้วยลูปด้วยกล้องกำลังขยาย 10 เท่า เพื่อไม่เพียงแต่เช็คว่าเพชรนั้นเป็นเพชรแท้หรือเพชรเทียม แต่เป็นวิธีการดูคุณภาพเพชรด้วยอาศัยประสบการณ์ส่วนตัวของมืออาชีพล้วนๆ ในกรณีทั่วไป หากคุณส่องกล้องลงไปในเพชร ถ้าเป็นเพชรเทียมหรือมอนซาไนต์คุณจะเห็นเป็นเส้นคู่ตรงส่วนหน้าเพชรแต่ละหน้า นอกจากนั้น หากคุณส่องกล้องลงไปบนขอบเพชรแท้ คุณจะเห็นเนื้อเพชรที่คล้ายๆกับคราบน้ำแข็ง หรือจะเห็นเม็ดหยาบๆเล็กน้อย แสดงให้เห็นถึงพื้นผิวธรรมชาติที่แท้จริง แต่ถ้าเป็นสีแซดคุณจะเห็นเป็นเพียงผิวเรียบๆ เพราะเป็นเพชรที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้นมาเอง วันนี้เราก็ได้พามารู้จักกับ 3 วิธีดูเพชรแท้เพชรเทียม เพื่อให้คุณนั้นดูเพชรเป็นอย่างมืออาชีพ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ